Donate ใครที่สนใจอยากจะ donate หรืออยากจะสนับสนุนตัวผมเนี่ย ให้ donate มาทาง True Money เบอร์นี้เลย คืนที่หนึ่งของการเอาชีวิตรอด <laughs> ไอ้พวกเศษหุ่นกระป๋องทั้งหลายมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้งั้นเหรอเมื่อคลิปก่อนเนี่ยฉันไม่มีความรู้ แต่ตอนนี้เนี่ยฉันได้ทำการไปสืบหาข้อมูลวิธีการเล่นเกมหน้าโง่เกมนี้มาแล้ว มันง่ายกว่าที่กูคิดอีกนะเนี่ย คลิปก่อนกูเล่นเอาไว้ได้โง่บัดซบมากเลยเนี่ยพอกูมาย้อนดูคลิปตัวเอง แต่คลิปนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป ใช่แล้ว คือไอ้เกมนี้เนี่ยนะ มันเล่นง่ายมากๆเลย ก็คือเราอย่าไปปิดประตูค้างไว้เว้ย ถ้าเราปิดประตูค้างไว้แบตเตอรี่ที่มันเขียนว่า power life เนี่ยมันจะหมดเว้ย เห็นไหมเนี่ยตอนนี้ 86% แล้วเนี่ย หน้าที่ของเรามันก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับที่เคยบอกไว้เมื่อมีใครมาถึงนี่หรือเปล่า ไม่ได้เคยบอกไปที่ EP ที่แล้วนะก็คือว่าเราเนี่ยคอยมาปิดประตูอัดหน้าให้พวกผีเวรแค่นั้นเอง แล้วก็คือเราเนี่ยต้องคอยรักษา power life หรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยของมันเนี่ยนะให้อย่าให้มันเหลือศูนย์เอ้ยตกใจหมดเลยเนี่ยนึกว่าใครมันจะมาเล่นจ้าติงจาแถวนี้ และในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเวลาตี 3แล้ว เราก็ยังไม่ได้เจอตัวกระปอมอะไรมาอยู่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วนี่ไงมันมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงเป็นใครอะอ๋อ Mayday Mayday ตอนนี้เรากำลังมีผู้บุกรุกเราเรียกห้องนั้นว่าห้องหมากรุกหรือเปล่า ไม่รู้มันไม่รู้ห้องเหี้ยอะไร แต่ที่แน่ๆคือมันมีไอหมีหน้าโง่มันมารอดักแดกเราอยู่ที่ห้องนั้นแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมทุกคนมองไปที่ขวามือบนของเราแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเป็นเวลา4 โมงเย็นแล้ว4 โมงเย็นเหี้ยอะไรล่ะมันจะ4 โมงแล้ว4 โมงเช้าอ่ะเข้าใจไหมตอนนี้เนี่ยเราใกล้ถึง5 โมงเช้าแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไป หน้าที่ของเราก็คืออยู่ให้ถึง6 โมงแค่นั้นเองมีใครอยู่แถวนี้โอ้มันยังอยู่ที่เดิมเลยไอ้เกมนี้เนี่ยนะมันก็ไม่มีอะไรยากเลย เราก็แค่เอาชีวิตรอดให้ครบ5 วันแค่นั้นเองแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดให้ครบ1 คืนก่อนนะอุ้ยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้นะว่าตอนนี้มันถึง5 โมงแล้ว แต่ว่านะไอหมีเหี้ยนั่นน่ะมันยังอยู่ที่เดิมเลย มันไม่ขยับไปไหนอ่ะมันรู้สึกวิววิวมันเริ่มรู้สึกเสียวๆง่ามแต่เดี๋ยวนะกูเห็นอะไรเมื่อกี้โอ้โห ไอเป็ดเวนมันมาอยู่แทนไอที่หมีแล้วไอหมีมันอยู่ไหนไอหมีมันอยู่ไหนแถวนี้หรือเปล่าแถวนี้ไหม การเอาชีวิตรอดคืนที่2 <laughs> เหี้ยชิบหายแล้วคืนที่สองอุ้ยมันยังอยู่กันครบพร้อมนะทำไมห้องนี้มันมืดเอาทำไมมันมืดหมดทั้งซีกเลยเนี่ย เอาบันไลแล้วไงไอ้เหี้ยชิบหายมืดหมดโอ้โหหายไปแล้วหนึ่งตัวไอ้เป็ดมันไปไหนไอ้เป็ดไอ้เป็ดเว้ยโอ้โห นี่คืนสองนะเนี่ยมึงรุกกูหนักแบบนี้เลยเหรอ มีใครแถวนี้ไหมมีไหมแถวนี้ฝั่งนี้มีหรือเปล่าโอ้ไม่มีไม่มีนะจ๊ะมีไหมไม่มีนะไม่มีนะ มีหรือเปล่าไม่มีนะแหม ไอ้เป็ดเวนไอ้หมาป่ามึงไปอยู่ทำเหี้ยอะไรในห้องน้ำกูนะไม่ใช่ที่สิงสถิตมึงไหมขณะนี้นะครับไอ้เป็ดเวนมันได้หายหัวไปแล้วซึ่งผมก็คิดว่ามันมีไอ้เป็ดเวนเนี่ยที่หายหัวไปแล้วก็มีไอ้หมาป่าหน้าโง่ที่สิงสถิตอยู่ในห้องน้ำของเรานั่นไงทุกคนจะเห็นมันได้นั่นครับมันอยู่ที่หลังผ้าม่านนั่นไงส่องสายตากิ๊บๆอยู่แล้วไอ้เป็ดหน้าโง่มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยไอ้เป็ดเวนมึงโผล่นะเอ้ยกูเห็นมันแวบๆใช่ไหมใช่ไหมกูขอปิดก่อนใช่หรือเปล่าฝั่งนี้มีไหมไม่มีแต่เมื่อกี้กูเห็นมึงแวบๆนะคิดจะเล่นลงเล่นลิ้นอันแน่ ทำอะไรอยู่ในห้องนั้นน่ะไอ้เป็ดโง่ไอ้หมาป่าอยู่นี่ไอ้เป็ดมันอยู่ในห้องเมื่อกี้นะเราเห็นนี่ไงมันอยู่ในห้องนี้มันยืนง่อยๆอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนี้มีใครหรือเปล่าจ้ามีหรือไม่ ไม่มีใครมาจ้าเอ๋เรานะ <laughs> กลัวชิบหายเลยคนตูดลุกมันแล้วเนี่ยไอ้เป็ดเวนมึงอย่ามาโผล่อุ้ยห้องนี้มันมืดจังเลยอะตรงมีใครวิ่งมาไหมฝั่งนี้ไม่มีนะเอ้ยจ้าเอ๋ โอ้โหหายไปหนึ่งตัวน่ะไปไหนหนึ่งตัวปะน่ะจ้าเอ๋มีไหมไม่มีตรงนี้ฝั่งนี้มีไหม จ้าเอ๋ไม่มีนะมันหายไปหนึ่งตัวเนี่ยไปไหนอะอีกหนึ่งตัวหนึ่งอะไอตัวหมีหน้าโง่ไอหมีที่หน้าตามันโอ้โหนั่นไงชัดเจนเลยมึงเดินมาทำไมตรงนั้นไอหมีโง่ไอเป็ดยังอยู่ที่เดิมไอหมาป่ายังอยู่ที่เดิมแล้วก็ไอหมีที่ตัวเดียวเลยที่มาอยู่ที่เดิมเนี่ยจ้าเอ๋มีไหมไม่มีกูว่านะสาเหตุที่ไฟดับน่าจะเป็นเพราะว่าไอเป็ดหน้าโง่มันไปแทะสายไฟแน่เลยเนี่ยหรือว่ามึงไอหมีกูมันน่าจะมีสักตัวเนี่ยแอบไปแทะสายไฟเนี่ย ตอนนี้เนี่ยไอหมาป่านะมันอยู่ในห้องน้ำส่วนไอหมีเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอหมีมันไม่ได้อยู่ในห้องของหมากรุกเหรอ บันไลแล้วโอ้โหบันไลแล้วนี่ไงไอหมีเวนมันกำลังจะมาแล้วจ้าเอ๋อยู่ไหม ไม่อยู่จ้าเอ๋กูปิดไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยของวัยรุ่นกูไม่ค่อยไว้ใจมึงเท่าไหร่เนี่ยไอหมาป่าอยู่ที่เดิมเนี่ยยกเว้นไอหมีเนี่ยไอหมีมันอยู่ไหนวะเฮ้ยพี่หมีมาแล้วพี่หมีอยู่ไหนพี่หมีไม่ต้องมาพี่เอ้ยไอหมีอยู่นั่นไหมเมื่อกี้แวบๆแล้วโอ้โห เป็นตัวเป็นตนเลยเฮ้ยกูตกใจหมดเลยสัตว์เฮ้ยหมีน่ากลัวกว่านี้ไหม มีใครน่ากลัวกว่านี้เปล่าไอหมีมันไปหรือยังวะเนี่ยมันยังไม่ไปอ่ะ ยังอยู่ไหมมันไปแล้วเนี่ย มันน่าจะไปแล้วแหละ แถวนี้มีใครอยู่ไหมจ๊ะไอหมีอยู่ไหนเอ่ยไอหมีหายอีกแล้วไอหมีมึงไปไหนเนี่ยไอหมี มึงหายอีกแล้วเนี่ย มึงอยู่กับที่ไม่เป็นแล้วยังไงวะมึงดูไอ้เป็ดเป็นตัวอย่างหน่อยไอ้เป็ดอยู่แต่ในห้องน้ำอย่างเอ๊ะไม่ใช่ไอ้เป็ดไอ้หมาป่าหมาป่าอยู่ในห้องน้ำอย่างเดียวเลยเนาะไอ้เป็ดก็อยู่แต่ในห้องนู่นของมันอย่างเดียวเลยเนี่ยเหมือนมีแต่แค่มึงอะไอ้หมีเวนอยู่ไม่เหม็นอยู่ไม่เป็นที่เนี่ยมึงอะฮะ หัดหาที่สิงสถิตบ้างดิเดี๋ยวกูทำศาลเจ้าที่ให้เอาไหมมันเริ่มรู้สึกทะแม่งทะแม่งเหมือนกับว่ากูน่าจะไม่รอดจากคืนเอ้ยผู้โอ้โห ห้องโอ้ยชัดเจนเลยมึงใช่ไหมไอหมีหน้าแบบนี้ไม่มีใครแล้วแหละแม่งทำเหลือกใส่กล้องด้วยนะมึงไอ้กูตบหัวทิ่มเลยนะ มีมึงอยู่นี่ไหม อยู่ไหมไม่อยู่นะเอ้ยตอนนี้แบต 21% กับเวลา4โมงแล้วเวลา4โมงแล้วใกล้จะ5โมงแล้วใช่เอ๋ว่าไงจ๊ะ <laughs> มาทำเป็นเล็มแอบมองดูพี่ใช่ไหมกูหลอกกูเข้าใจมาแอบมองกูอยากจะขอเฟซกูนะสิมึงอ่ะเฮ้ยแบตเราเหลือแค่ 15% นี่กูจะรอดไหมวะเนี่ยตอนนี้ไอหมีมันแอบเดินไปทางอื่นแล้วนะเราเปิดประตูได้แล้ว ไอ้นะไอหมาป่าหน้าโง่ก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็มีโอเคไอหมีมันอยู่ในห้องหมากรุกนะผมจะเรียกมันว่าห้องหมากรุกแล้วกัน <laughs> กูรอดคืนนี้ไปได้คือกูโหดมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยตี 5แล้วนะกูรอดเอ้ยไอเป็ดมันยังไม่เฮ้ยทำไมไอเป็ดมันไม่โหดเลยว่ากูไปดูคลิปของพี่เอก HRK มันโหดกว่านี้นะเนี่ยไอเป็ดอะไอเป็ดแม่งโหดมากอะคือไอเป็ดแม่งไล่งาบคนเลยอะเว้ยแต่คลิปนี้ทำไมมันไม่โหดเลยว่าไอเป็ดหน้าโง่ เอ้ยทำไมมันมืดจ้าเอ๋มีคนอยู่ไหมจ้าเอ๋มีไหมมีหรือเปล่า จัดจ้าดีดาดีไดตับไตไส้พุงมีไหมไม่มีโอ้โหบันไลบานตาไทยแล้วแม่งเหลือ 1% เนี่ยโอ้โหเหลือ 0% ชิปหายและไม่รอดแน่เลยกู นั่นไง โอ้สงสัยแต่ <laughs> กูรอดพอดีเลยคิดว่ากูกลัวมึงหรือไงฮะเดี๋ยวเอาไว้เป็นว่า EP นี้ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถามว่าทำไมถึงจบกูเล่นไม่ไหวแล้วนะกูกลัวใช่พูดตรงว่ากลัว เดี๋ยวจะมาสานต่อ EP ต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะจ๊ะไปแล้ว
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.